เวลาเริ่มเกมดีเลยมากเลย เจอ stamina เยอะๆไล่เปิดประตูเลยค่ะล่างด้วยนะ
โน่เอานั่นมานะอะไรนะถ้าลงซูเปอร์ฮีโร่กับ
เออซ้ายไปเลยซ้ายไปเลย
กับขาว
ไม่ได้เอากันแต่งมานะลืม
โอเคเกมแรก เอ้าหนู
ล้างเกิด Yuri เจอแล้วเนี่ย
โอ้โหเกิดฝั่งเดียวกันหมด
ตอนนี้น้องกำลังไล่สามของ
โชว์ฟาร์มไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงฟาร์มอยู่
ขอตะปูหน่อยค่ะเมื่อกี้เหมือนมีใครเจอตะปู
พาย
ไม่ตะปูฉันจะเอามา
บิกกี้พายบิกกี้พายระวังนะพาย
พายอยู่ล่างหรืออยู่บน
อยู่บนมันก็นู่นนั่นแหละ
อ้าว ขอโทษแล้วกัน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่
ไปเซต
พายคน
นะโมตัสสะภะคะวะ
ฝั่งไปเซตกลาง
นี้มันก็กล้ากลัวๆ
โตอะระหะโตสัมมา
เลยค่ะไป
คนเนี้ย
สัมพุทธัสสะ
หากล่องแล้วเซตกลางเลย
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตโหติสันจุทาจะสัมภวา
มันดูก็นู่นมันดูก็นู่นจูได้ ทำไมรู้สึกว่าพายคนนี้มันก็กล้ากลัว
ปัจจุปันนาปัญจ
ไม่มี
ๆเพราะมึงก็ทำกูไม่ได้หรอกมึงเล่นพายไม่กลัวใคร
พุทธาเสตินะโมสุขโตจะตนาคตานามานิหังสัพเพเทวายัคขาเปตาภูตา
ไม่มีวิธี
บาซี่มา
ปริตาปโรคตา
ตรงนี้มีกล่องทอง
อคเนวะ ชามิตาชยมัง
ตรงนี้มีพิธี
มนุสสานังสัพเพโพธวันทาวินาสติทัสสาทังจะ
มันดูก็นู่นมันดูก็นู่นโอ้ หุ่นมันกลายเป็นมันได้แล้วฟาร์มของกันนะฟาร์มของกันนะ
วิยังคังมุขังโตเอหิสเนโทสเมธาสมิหา
พี่
นะเมโหจะสพเพชนะ
เปิดกล่องทอง โอเค
มาเรวรัชยาชยามหาโพโคมทา
จะขึ้นไปซับพี่ภูมิ
มัน
เสียงวัน
โรโส
ต้องซับ
ได้
พยสเตกัมเมนะวินาสนติ
มันต้องซับมันต้องซับได้ มีน้ำอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
น้ำขวดจริงๆ ที่ทั้งสี่ชีวิต
เจน
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมดวันได้เร็วๆดิ
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุข
หน้าขาวหน้าขาว
เออคนเนี้ยจูได้นะคนนี้ป่าไม่ค่อยแม่น
โตโหติสันสุทาจะสัมภวา ปัจจุปันนาปัญจพุทธาเสตินะโม
โลกง่ายนะคนนี้แบบมันยืนนิ่งๆแล้วมันก็ป่ามันอื่นอ่ะคนอื่นก็เดินก็ป่า
สุขโตจะตนาคตานามานิหังสัพเพเทวายัคขาเปตา ภูตาปริตาปโรคตาอคเนวะ
skill check ไม่สมบูรณ์แบบสักอัน
ชามิตาชยมัง มนุสสานังสัพเพโพธวันทาวินาสติทัสสาทังจะวิยังมุขัง
มีคน ping 92
ใครอ่ะ
มุขังโตเอหิสเนโทสเมธาสมิหา
อ๋อพี่ภูมิปกติแล้ว
นะเมโห
ตรงเนี้ย
ไม่
จะสัพเพชนะ
ไม่ถึงปิดนะที่ตอนจะเล่น
มาเรวรัชยาชยามหาโพ
ไม่ปิดเลย
ทาโรโสพยสเตกัมเมนะวินาสนตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เพราะว่าใช้ ไวไฟแม่ ป่าไม่ไหวกูเจอเกมตันเกมตัน ว่าไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยพี่มองไม่เห็นพิธีอันหนึ่งว่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังจะยุ่งนี่กำลังจะยุ่ง ไม่เอากูเหรอ แอบ
พิธีนั้น99อย่าง
99แล้ว
โอเค
มามันก็หนูจูได้ยาวมากเลยอะ โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนไม่โดนค่ะ
บนหรือล่างบนหรือล่าง
ที่ ตอนนั้นไป Home Sweet Home Survive อ่ะคลิปนั้นอ่ะเขาบอกว่า FC เมืองทิพย์ครับดูทุกคลิปเลยเลย
เราส่วนได้ขอบคุณเขาหรือเปล่า
ขอบคุณแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ปกติเขาเล่นอยู่ไงเขาก็ไม่ได้มองเขาเห็นเขาอาจจะรู้ว่าเป็นเมืองทิพย์ แล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นเมืองทิพย์อ่ะ
โอ้ใครอยู่กันหนู
992 992 992
กายแม่งป่ามันได้ก็วันได้อีกแหละ เอาสิมาเอากันเลยแล้ว
มาลุมสวด ลุมสวดเลยค่ะพิธีสุดท้ายแล้ว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พิธีนะคะ
มาเร็ว
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเม
คนนี้กด
เดี๋ยวถ้า
สุขโตนะโมเมโสป
เกาะทำไมก่อน
วิธีนี้ประมาณ 60เดี๋ยวฉันรอไปเตรียมจุดละ
ตินะโมสุขโตติสัญชันตาจะสัมภวา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสตินะโมสุขโตจะอนาค
คนนี้กดเกาะทำไมก่อน
พี่จุ๊กพี่จุ๊ก
ตานะมามิหังสัพเพเทวายัคขาเปตา
พี่จุ๊กกี่พิธีเนี่ย 3พิธีแล้วนะ
ภูตา
สามสาม
สามสาม
ปริตาโรคตาอคเนวาชามิตาชยมัง
ทำไม เปอร์เซ็นต์วิธีมันขึ้นขึ้นลงลงวะ
มนุสสานังสพเพโกทวันทาวินาสันติทัสสาตัญจะ ยังมุขังมุขปะโตเวสเนโทสเนธาสเนหานะเนโหจะสเพชนะมาเรวรัชยาชยามหาโพ
โอเคเดี๋ยวฉันไปรอจุด
ไม่อยาก
โคปทาโรโส
ยังไม่อยากแค่แจ้งขยาจุดเลยจุดเลยมันปา
พยาสเพกัมเมนะสันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้ามเลย วาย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติสัมตาจะสัม
อะไรอ่ะปาไม่ได้ก็วันด้าเออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
โชว์ฟาร์มของไว้ตรงไหน
วันด้าแล้ว
อ่า
เดี๋ยวคนนี้มันแปลกๆอ่ะ
เขาใกล้ยังไม่ปิด
ว่าตาตีไม่โดนพวกว่าปัญญาอ่อน
อุ้ยประคำ
สายสิญจน์ว่ะ
เอาเลยพิกกี้ประคำเลย
เอออยากได้ประคำอยู่
โอ๊ยก็เดินไม่ติดก็เดินไม่ติด
อยู่ล่างใช่ไหมโชว์
อยู่บนพี่กี้
ใช่ใช่
อยู่ล่างเลยนะ
กี่แต้มไม่34เอง
วายวายวายเปิดกล่องโชว์แล้วกันหนึ่งแมตช์โอ๊ยก็เดินไม่ติดอะไรเงี้ย
ไหน กูช่วย
มันต้องช่วยไม่ต้องช่วย
เอฟหน่อย
กูเอาคะแนนเอง กูเอาคะแนน
กูอ่ะ
ก็ทำสอง กระจอก
อยากได้ประคำบ้าง
ไม่ต้องมา
อุ้ยสะบัดหน้าเลย
ไม่มีประคำเล่นยากจัง
นี่ก็ได้ กดกรอบกดกรอบ
อยากถ่ายรูปมันอะล่อมัน
โอ้ยโดนนั่นแหละ
ไม่โดนก็บ้าแล้วนะ
ไม่โดนได้ไงวะ รอหมดวันหน้าก่อน อุ้ยเขาโลดับมาด้วยว่ะ
เจ๊ทำไมตีไม่ได้คะแนนวะ
ลงไปแล้ว
เขาไม่แม่นเท่าไหร่
ไม่คนนี้มันจะปล่อยอย่างนี้ไม่รู้อะ
กลับมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยกีนูนเลยมึง
ไปไกลเลยนะ
เปิดกล้องลอยแล้วกัน เปิดกล้องลอยแล้วกัน
เนี่ยไม่ติดคืออะไรอ่ะ
วายหนึ่งอีกแล้ว F F สึ F หน่อย F สึ
แปลงร่างแปลงร่างอยู่ตรงนี้
แปลงร่างเก่งจัง คนเรา ปวด วันด้าตีโดนเหรอไม่ตีโดนเหรอ
เอ๊ะว่า
วายตาย
ตายซะ
คุณก็ใส่ลงคุณก็ใส่สีครับ รอบนี้เข้าใส่สีเรา
วาย วายปลาอะไร
มาว่าเรามาเรา
ไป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 
ไอ้ผีเลว
จะรีบตายนะมึง
เนี่ยไม่ได้เอา
ไปไกลเลยนะ
โอ้ยมีคนนั่งตีกัน
อุ้ย
หมัดออฟก็แรงนะเนี่ย
เจ๊หิวน้ำเหรอ เจ๊เขาเป็นไรอะทำไมน้ำไหลออกจากปากอย่างนั้นอะ
เขาเต้นเขาเต้นอีภูมิบอกอีตุงเคยบอก
สงสัยมีคนไปตีหลังเขาบ่อยเขาก็เลยแบบแหวะอ้วกมาเลย ให้ตายโดดโดด โดดโดด